ค่ะวันนี้พบกับน้องหญิงกันอีกแล้วนะคะ บ้านสวยบ้านดี by จักรพัฒน์ Property ค่ะ วันนี้นะคะน้องหญิงพาลูกค้านะคะ มาอยู่กันที่ทำเลนิมิตใหม่นะคะ อยู่ในซอยนิมิตใหม่ เก้า ในหมู่บ้านพนาสนวิลล่ากันนั่นเองนะคะ หลังนี้นะคะมีขนาดไซส์อยู่ที่ สิบแปด ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง หนึ่ง คันนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณโรงจอดรถตรงนี้นะคะ พี่เขาปูกระเบื้องให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ สองฝั่งเลยนะคะทำหลังคาจอดรถแล้วก็ขึ้นระแดงให้แล้วนะคะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตัวนี้เรามีแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้กับลูกค้าด้วยนะ ภายในบ้านที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะชั้นวางทีวี หรือว่าผนังชั้นวางทีวีที่บิวให้สวยๆแบบนี้นะคะ รวมถึงโซฟาขนาด สาม ที่นั่งโต๊ะกลางนะคะ ตรงนี้เราแถมให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็โถงตรงนี้นะคะ ที่เขาทำฝ้าซ่อนไฟให้กับลูกค้าแล้วเนาะแล้วก็ติดโคมไฟสวยๆไว้ให้แบบนี้เลย เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งตัวนี้พี่เขาก็แถมให้นะ โซนครัวนะคะ ครัวเป็นเคาน์เตอร์ตัว ไอ แบบนี้นะคะ พี่เขาทำให้ประมาณสักขนาดประมาณ สาม เมตรถึง สาม เมตรครึ่งได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะพี่เขาทำ support สำหรับเครื่องซักผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำดีน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ท่อระบายน้ำให้กับลูกค้าแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำชั้นล่างกันค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็เป็นขนาดคือไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะสะอาบน้ำได้นะคะ เพราะว่ามีโซนตรงนี้ที่เป็นโซนอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ รวมถึงกระเบื้องนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะขึ้นมาบริเวณชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนแรกค่ะ ห้องนี้เป็นห้องบริเวณหลังบ้านนะคะ ได้หน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ติดตั้งแถมให้หนึ่งตัว ส่วนห้องนี้ค่ะ ก็ขนาดเท่ากันมีแอร์เหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะคะ ได้หน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ ห้องน้ำของชั้นบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะคะ พื้นแล้วก็ผนังสุขภัณฑ์นะคะ รวมถึง shower แบบนี้ อันนี้เราแถมให้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนอน master ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ เป็นเตียงนะคะ ขนาดหกฟุต king size แบบนี้นะคะ รวมถึงตู้เสื้อผ้า ตรงนี้เราก็แถมให้กับลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะได้บานหน้าต่างนะคะ ถึงจุดหนึ่งที่เป็นบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแอร์แถมให้ด้วยนะคะ ดังนั้นหลังนี้นะคะ ก็คือแถมแอร์ภายในห้องนอนถึงสามตัวเลย ระเบียงก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ค่ะหากลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหาทาวน์โฮมสวยๆนะคะ ในทำเลนิมิตใหม่นะคะ อีกฝั่งหมู่บ้านพนาสนวิลล่านะคะ ขนาดไซส์อยู่ที่ สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะเฟอร์นิเจอร์แถมให้ครบครันมากๆค่ะ หลังนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า สอง สี่ สอง แปด นะคะ หรือทักมาทางเพจบ้านมือสองพร้อมสินเชื่อได้เลยนะคะถ้าไงวันนี้น้องหญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ